สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
อะไรอ่ะ
หม่ำอืม
มื้อนี้กลับมาพบพ้อกับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ จ้าทุกคน มื้อนี้พามากินข้าวแลงเนาะ เมนูมื้อนี้กะ ลาบเป็ด อันนี้เป็นลาบเป็ด ซื้อมาเนาะ ซื้อมา แล้วก็ปิ้งอัน ปิ้งหม่ำเนาะ ปิ้งหม่ำ แล้วก็อันนี้จะเป็น เป็นแหนมเนืองเนาะ แหนมเนือง มันเหลือเมื่อวานนี้เนาะ ก็เลยเอามากินอีก
มาพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อ
<coughs> มาจ้าทุกคน
ฮะ
อืม กินเลย
กินทีละนิดอันนั้นนะเขาให้ยอมกินอันนั้นนะลูก
อืม
เอาติบข้าวมาแนะ ถือเอามาทางนี้ข้าว ไว้ตรงนี้ก็ได้
ได้แหละ
<coughs>
ชิมดู
หม่ำนี่ ปิ้งหม่ำ
อืม
เป็นไงเปรี้ยว
จะแหนมก็ไม่ใช่จะตับก็ไม่ใช่
อืมแหนมตับ
เดี๋ยวแป๊บ
ๆอร่อย
ประมวลผลรสชาติอยู่
อร่อย เขาเรียกว่าปิ้งหม่ำ
ไม่ค่อยถูกปากเลย
ฮะอร่อย ไม้ละยี่สิบบาท พอซื้อ แซ่บอีกหนูอีก สำหรับคนที่มักเนาะ กินแล้วเหรอ
อันนี้มัมผมน้ำมัมเทียม
อะไร
โคตรกรอบ
ต้องกินกับอันกระเทียม พริกสดอย่างนี้นะ
น้ำปลา
ไม่ ต้องแก้มพริก น้ำพริกกินอะไรให้ทุกคนดูสิ <laughs> จะกินปลาหวาน อันนอนอยู่ทางหลังยายอยู่ทางหลังยายกินนะยายกินดักแด้
แม่ ยังเห็นอยู่นะ
เป็นอะไร
คลิปแม่
<laughs> กินอะไร
เว้นวรรคอะไร ฮาจุดเจอ
ต้นไหน อืม
แคปชั่นมา อะไรก็ไม่รู้
ตั้งไง
คลิปที่เพิ่งลงอะ
เห็นตอนไหน เป็นเอฟ
อะไรเนี่ย
ซีเหรอเป็น เอฟ ซี แม่เหรอ
ไม่แม่นั่นแหละกดติดตามเอาเอง
นึกว่าเธอเป็น เอฟ ซี แม่
ไม่ใช่ เอฟ ซี แม่แต่มันเด้งขึ้นมา
แหนมเนืองนะพี่น้อง เออก่อนนะ
กินได้อย่างนั้นหนึ่ง เลิกเรียนมาเนี่ยกินได้ยัง
กินอันหนึ่ง
วันนี้นะ น้ำจิ้มมันหมดก้อนเหรอน้ำจิ้มมันหมดเร็ว ได้เหรอกินน้ำจิ้มอันนี้แทนก็ได้ อร่อยเหมือนกัน
ไม่รู้จะลองชิมดู
ว่าน้ำจิ้มอะไรนะ
อยากกินน้ำจิ้มไข่ หนูไม่ชอบน้ำจิ้มนี้
เราจะซื้ออันนั้นมากินอยู่
ชอบน้ำจิ้มไข่
ซื้อหอยแครงมากินอยู่
ถ้าซื้อหอยแครงมาต้องทำน้ำจิ้มไข่หนูไม่กินเออน้ำจิ้มอันนี้นะ
เออ เพราะว่าผักเยอะ ผักเยอะต้องทำต้องกินเมนูผัก นะจ๊ะ เมื่อไหร่จะไปอาบน้ำเนี่ย
กินอยู่
รู้ไหมว่ามันหนาว
รู้เรื่องนั้นจะใส่เครื่องสำรองทำไม
อืม เขาต้องรีบอาบน้ำจะเว้นเหรอ
วันนี้ทำผิดกฎเหรอ
อันนี้ทำ
ทำผิด
โดนหัก
เอา
โดนหักยี่สิบ
ยี่สิบแล้วไงมีอยู่ยี่สิบ
มีก็ให้หยอดกระปุกไม่ได้ให้เอามาใช้
ไม่หรอก ไม่หรอก
เออผมอะไรจะซื้อละแอร์
แม่เป็นคนหักหนูเองแล้วแม่เป็นคนตั้งกฎเองนะ
เอา
แล้วหนู
ถ้าไม่หยอดก็ได้แต่ว่า
และหนูก็ไม่มีกฎด้วย
แอร์ก็ไม่ได้สักที
คงไม่อยากได้อะ
อืมก็ไม่อยากได้ไงเพราะว่ามันหน้าหนาวไงแล้วลองหน้าร้อนก็บ่นอยากได้
ไม่อยากได้
อืม
ไม่อยากได้รำคาญไม่ชอบเสียงแอร์ชอบเสียงพัดลม
อืม
รีบเหมือนเมื่อเช้าเลย
เออ
เนาะ
ตื่นสาย พ่อว่านาฬิกาปลุกก็ไม่ตั้ง
ตั้งแต่ไม่ตื่น
อืม
แล้วแม่ก็มันยังทันละเจง
เอา
หกโมง
ไม่ทันได้แจ้งก็ต้องตื่นแล้ว
เอาก็ตอนแรกตื่นมานึกว่ายังตีห้าอยู่ก็เลยหลับต่อ
ตื่นมาก็ต้องแบบกระปรี้กระเปร่าแล้ว
มากับพี่ปออะตื่นมาค่ะขนาด ล้างหน้าแล้ว ขนาดแบบเช็ดหน้าเลยยัง จะลืมสลีเลย
อืม
<laughs>
เขาต้องฝึกไว้
โรงเรียนนะ
คนอื่นเขาอยู่ต่างประเทศเขายิ่งหนาวกว่านี้อีก
มา แม่ มีการแสดง วันเด็ก หรือว่าวัน
เมื่อไหร่วันเด็ก
อะไรคะ หรือว่า
ทำไมมันเสาร์นี่บอกอื่นบอก อ้าวอบตเขาจัดวันเด็กถูกไหมนะ
เออวัน
อบตบางยาง
แม่หนูมีการแสดงนะ เว็บไซต์โรงเรียนเข้าไปเลย แล้วก็เสื้อสามสิบปี ซื้อตัวละร้อยเก้าเก้าแล้วก็กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบถุงมือสีขาว
เกงยีนก็ซื้อละเด้ทรงยีนก็ซื้อให้ละเด้
สามสิบปีหนูก็มีรำอีก
ทำอะไรอีก
แล้วก็ครูบอกว่าทุกคนที่อยู่ในวงที่อยู่ในชุมนุมนาฏศิลป์หรือว่าแบบอยู่ในโปงลางอ่ะคือต้องขึ้นทุกคนเลย
อืม
ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ
ยังอยู่อยู่บ่เดี๋ยวนี้นะแก๊งชุมเธอ
ไม่รู้
ไม่เห็นได้ทำอะไรกับเขาสักที
เอาก็มันไม่มีงานเขาพี่เขามีเขามีท่าใหม่มาหนูก็เพิ่งรู้วันนี้แหละแม่เขาลำท่าใหม่ลำลำเข้าไปทางท่าแรกอะปกติมันจะอยู่แค่ด้านหน้าทีนี้เขาไปข้างซ้ายข้างขวาหนูก็อ้าวงงๆแล้วก็ทำตามไป
อืม
เดี๋ยวเขา
มันไปซ้อมสักทีมันก็เป็นแบบนั้นอ่ะ
เอาอย่างน้อยหนูก็ลำได้นะสวยด้วย
เอ๊ะหันมาหน่อย
หนูเป็นคนเรียนรู้ไว
เอ๊ะเอ๊ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ถ้านอนอยากเดินนะแม่
ส่งไทยจะคำกันเนาะ
เนี่ย
หนาว
อืม
นึกว่ามันจะได้น้อยแกจะจ่ายอะไรเติม
แพงมากลาบเป็ดพ่อเธอเนาะ
เท่าไหร่
แพงเกิน
เท่า
เมนูเมนูแม่หมดแค่อาหารแม่หมดแค่ยี่สิบบาทเมนูพ่อนี่ห้าสิบเลย
ถุงเดียวเนี่ยนะ
เออแพงเกินแม่ยังว่าอยู่
ไม่ไหวไม่ไหว
ตึงเตะ
แพงไปไม่ไหว
ตึง
อืม
ตึงเตะตึงเตะ
จ้าทุกคนคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้าไปปิดคลิปให้หน่อยนะ